โทษทีนะคุณ พอดีลืมของไว้ในรถน่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ งั้นเราไปกันเลยไหมคะ คุณไอซ์ระวังค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ย เฮ้ย ทำใจดีๆไว้คุณ คุณ คุณ ชาวี ไปเรียกรถพยาบาลมา
ครับครับครับ
คุณ
เอ้ย โทรศัพท์ผมไม่มีสัญญาณเลยครับคุณไอ
แกก็ไปตามคนมาช่วยสิ จะปล่อยให้นุชอาการหนักหรือไง
ครับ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 
คุณ คุณ ทำใจดีๆไว้ มองหน้าผมไว้คุณ
ฉันโอเค ฉันไม่เป็นไร
ผมขอโทษนะคุณ
คุณเดี๋ยวก่อน เอาฉันลงเหอะ ฉันไม่เป็นไรมาก ฉันเดินเองได้
อย่าดื้อสิคุณ คุณเป็นเลขาผมนะ ผมไม่ปล่อยให้คุณเป็นอะไรหรอก ไม่งั้นสามีคุณคงเอาเรื่องผมแน่
ฉันขอบคุณคุณมากนะ ที่ช่วยฉัน แล้วก็พาฉันไปหาหมอด้วยอะ
ไม่ต้องขอบคุณผม เพราะถ้าคุณไม่ช่วยผม คุณคงไม่เจ็บตัวแบบนี้
คุณไม่ต้องคิดมากนะ วันนั้นน่ะ คุณยังปกป้องฉันจากลูกค้านิสัยไม่ดีอยู่เลย
ไหนผมขอดูหน่อยสิ ว่าคุณหมอทำแผลให้ดีหรือยังเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้เหรอ ที่บริษัทเขาลือกันว่าจ้องจะจับพี่ไอซ์อ่ะ หึหน้าไม่อาย
แตงกวา มาได้ไงเนี่ย
ก็ตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่ล่วงหน้า แต่ก็ไม่คิดว่าจะมาเห็นอะไรแบบนี้
อืม ใจเย็นๆก่อนนะคะทุกคน คือ ฉันเป็นแค่เลขาคุณไอซ์ค่ะ แล้วฉันก็มีสามีแล้วด้วย เออ ฉัน ไม่ได้คิดจะจับคุณไอซ์เลยนะคะ
อ๋อ มีสามีแล้วเหรอ งั้นข่าวลือที่บริษัทก็ไม่จริง งั้นป๊อปเพื่อนหนูก็มีโอกาสอะสิ ได้ข่าวว่าพี่กำลังจะหย่า ป๊อปเขาชอบพี่อะ
พี่ยังไม่สนใจใครทั้งนั้น พี่อยากอยู่คนเดียว แตงกวามาเหนื่อยๆ ไปพักผ่อนเถอะไป
ฉันหวังว่าคนอย่างเธอจะไม่จับปลาสองมือนะ เพราะฉันน่ะชอบพี่ไอซ์มาก ใครจะมาคิดแย่งของฉันน่ะ ฉันไม่ยอม
ไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันไม่ทำแบบนั้นแน่นอนค่ะ
ก็ดี งั้นต่อไปเนี้ยก็อยู่ให้ห่างจากพี่ไอซ์กันแล้วกัน ส่วนฉันจะเป็นคนดูแลพี่ไอซ์เอง รับรองได้เลย ว่าถ้ายายนุชนั่นน่ะกินน้ำส้มแก้วนี้เข้าไป มีสามีเป็นสิบคนแน่นอน นุชมาดื่มด้วยกันสิ นุชดื่มกับป๊อปสักแก้วสิ พอดีว่าป๊อปอยากขอโทษที่พูดกับนุชไม่ดีอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก หนูไม่ได้คิดมากอะไร ช่างมันเถอะ
ดื่มนะ
ขอบใจนะ
อะไรนะ กับอีกแค่เซ็นใบหย่าแค่ห้านาทีเนี่ยนะ ต้องรออีกตั้งสองสามวันเลยเหรอ เล่นตัวชะมัด นายเสนอเงินให้เขาไปเลยสิบล้านบาท บอกว่าฉันต้องการหย่าให้ไวที่สุด
มาชวนกัน
มีอะไรกับเลขาส่วนตัวพี่หรือเปล่าครับน้องป๊อป
อ๋อ เปล่าค่ะ
ป๊อปเราไปทางนู้นกันดีกว่า ฉันมีเพื่อนอยากจะแนะนำให้รู้จัก
คุณไอคะ ดื่มน้ำก่อนนะคะ
ขอบใจ
เป็นไงบ้างคะคุณไอซ์ดีขึ้นไหมคะ
อืม
คุณไอซ์เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ผมเริ่มมีอาการแปลกๆอ่ะ คุณช่วยพาผมไปพักหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะคุณไอซ์ ค่อยๆนะคะ เดินไหวไหมคะ คุณไอซ์เป็นยังไงบ้างคะใจเย็นๆก่อนนะคะหนูตามหมอมาให้แล้ว
เธอเอาแก้วน้ำนั้นมาจากไหนอะ ผมมีอาการแปลกๆตั้งแต่ดื่มน้ำแก้วนั้นแล้วอะ
เอามาจากคุณป๊อปค่ะเพื่อนน้องสาวของคุณไอซ์
งั้นแสดงว่าเขาต้องใส่อะไรแปลกๆให้คุณดื่มแน่นอนเลย โชคดีนะที่คุณไม่ได้เป็นอะไรอะ
คุณไอซ์ใจเย็นก่อนนะคะ คุณไอซ์ ใจเย็นนะคะ เดี๋ยวหมอก็มาแล้วค่ะ
คุณนุชคะ หมอมาแล้วค่ะ คุณนุชคะ
เข้ามาได้เลยค่ะ
หมอมาแล้วค่ะ